โอเคนะครับ พร้อมนะครับนักเรียน จากคราวที่แล้วนะครับ คณิตศาสตร์นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบไปแล้วใช่ไหมการแยกตัวประกอบก็คือการเขียนเลขให้อยู่ในรูป การอะไร การคูณของจำนวนเฉพาะถูกไหมจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100มีอยู่กี่ตัวนะ กี่ตัว1ถึง100มีจำนวนเฉพาะอยู่ 25 จำนวน นักเรียนได้จดลงในสมุดไปแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนี้ถ้าแยกตัวประกอบแล้วไม่แน่ใจก็ลองดูในจำนวนพวกนั้นก็ได้ โอเคนะ โดยการแยกตัวประกอบเรารู้แล้วว่ามีอยู่ 2 วิธีใช่ไหม วิธีแรกเราเรียกว่าแผนผังต้นไม้ ส่วนวิธีที่ 2 คือการหารสั้นใช่ไหมครับสำหรับแผนผังต้นไม้เนี่ยเราก็จะแยกเลขออกมาโดยใช้การคูณใช่ไหมอะไรคูณกันกลายเป็นเลขนั้น สมมติ 24 แยกออกมาเป็นจำนวนเฉพาะ อะไรจำนวนเฉพาะอะไรที่คูณแล้วได้ 24บ้างบอกแล้วเลขคู่เลขที่คูณได้หารได้คือเลข 2 ถูกไหม2หาร 24 ได้ 2 อะไรได้ 24 2 1 2 2 2 4 เอาตัวนี้ไปหารดูซิว่าได้เท่าไหร่ ที่ได้ออกมาคือเลข 12 ดังนั้น2คูณ12 ได้ 24 วง 2 ไว้เพราะเป็นจำนวนเฉพาะ โอเคไหมครับ 12 ล่ะ เลขคู่ใช่ไหม2 เลย 2 แล้วได้ 12 2 6 12 วง 2 ไว้ เลข 6 วงไหมยังเพราะเป็นเลขคู่ใช่ไหม2 3 6 วงได้เลยตอนนี้ เสร็จแล้วเขียนสรุปนะครับ 24 ก็คือเอาเลขที่วงเนี่ยมาคูณกัน2คูณ2คูณ2คูณ3โอเคนะวิธีแรกแผนผังต้นไม้ก็คือดูว่าเลขของเราเนี่ยเกิดจากเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะคูณกับเลขอะไร ถ้าอีกเลขยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็ดูต่อว่าเลขนั้นคูณกับจำนวนเฉพาะอะไรและได้เลขอะไรออกมาโอเคนะครับ24 เลขคู่ก็คือ2คูณกับ12 12 ก็เลขคู่ก็เป็น2คูณกับ6 6 ก็เลขคู่เป็น2คูณกับ3ตามนี้นะถ้าเป็นการหารสั้นนะครับ เราจะหารโดยใช้จำนวนเฉพาะ แล้วก็หารจนกว่าคำตอบจะเท่ากับ 1 เลขเดิมเลยละกัน 24 เลขที่หารได้เลขคู่เลข2หารได้2 1 2 2 2 4 12 ก็เลขคู่เลข2ก็หารได้2 6 12 6เลขคู่เลข2ก็หารได้2 3 6 3จำนวนเฉพาะแล้วเลขที่หารได้ก็คือตัวมันเอง 3 1 3เสร็จแล้ววงตัวหารทั้งหมดไว้ แล้วก็สรุปมาเลย เอาตัวหารทั้งหมดมาคูณกัน 24 ก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3เอาตัวข้างหน้าทั้งหมดมาคูณกัน ก็จะเป็น ตัวประกอบของเรา โอเคนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าใช้คนละวิธีกัน แต่คำตอบที่ได้ก็เหมือนกัน โอเคนะแผนผังต้นไม้คือแยกออกมาโดยใช้การคูณใช่ไหมครับ 24เป็นจำนวนคู่ก็คือ2คูณกับ12นั่นแหละ สมมติเอาอีกเลขหนึ่งจะได้เข้าใจมากขึ้น เอาเป็น45แล้วกัน ลงท้ายด้วย5เลข5ได้ใช่ไหม5กับอะไร5 9 45 วงไว้9คือ3คูณกับ3ดังนั้น45ก็จะเท่ากับ3คูณ3คูณ5แค่นี้เอง โอเคนะ แต่ถ้าเป็นการหารสั้น45ลงท้ายด้วย5เลข5หารได้5 9 45เลข9เลข3หารได้3 3 9ส่วนเลข3ก็เอาเลข3เองหาร เพราะเป็นจำนวนเฉพาะ เอาเลขที่เป็นตัวหารมาคูณกัน45ก็คือ3คูณ3คูณ5นั่นเอง โอเคนะถ้าสงสัยอันนี้ก็ทักมาถามนะครับ ในวันนี้นะครับนักเรียนเรื่องที่เราจะเรียนกันเราเรียกมันว่าการแยกตัวประกอบเพื่อจะหาหรมและครน นักเรียนเปิดในหน้าตัวเองเลยนะครับหน้าสมุดตัวเองเลย บันทึกลงไปในสมุดนะอันนี้ เขียนหัวสมุดนะครับเรียนเขียนว่าการหาหรมและครน หลังจากนั้นให้นักเรียนพับครึ่งหน้ากระดาษนะครับแต่ไม่ต้องตีเส้นนะพับครึ่งไว้ สมมติว่านี่คือการพับครึ่งครูละกัน ครูพับครึ่งนะครับ จึ๊บ พับครึ่งมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับนักเรียน ให้นักเรียนเขียนบนหัวข้างใต้บรรทัดเนี่ยข้างใต้บรรทัดแรกเนี่ยเขียนว่า วิธีที่1การแยกตัวประกอบ หรือวงเล็บไว้ว่า แผนผังต้นไม้ เราใช้แผนผังต้นไม้ในการหาหรมและครนกันโอเคนะครับ ฝั่งซ้ายเขียนว่าหรม ฝั่งขวาเขียนว่าครน ขั้นที่1นะครับนักเรียน ทำเหมือนกันเลย วิธีที่1เนี่ยขั้นแรกนะครับนักเรียนขั้นที่1เราเรียกมันว่าขั้นการ แยกตัวประกอบ วงเล็บว่า ทำเหมือนกัน ทั้งหรมและครนสมมติหรมนะครับนักเรียนสมมติครูให้แยก 12 24 และ 36 โอ้เลขเยอะไปเนาะเอา2ตัวกันก็ได้เลข2ตัวกันก็ได้เอา12กับ20ก็พอเลข2ตัวนี้นะครับขั้นแรกคือการแยกตัวประกอบ12ก็คือเลขคู่ใช่ไหม2กับ6 6เลขคู่อยู่เลย2กับ3ตอนนี้ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วนะ12ก็คือ2คูณ2คูณ3 20ล่ะลงท้ายด้วย0 5หารได้หรือจะใช้2ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขคู่5 4 20วงเลข5ไว้4เลขคู่เลข2หารได้2 2 4วงท้ายจำนวนเฉพาะไว้เสร็จแล้วสรุปมา20ก็คือ2คูณ2คูณ5เสร็จแล้วขั้นที่2นะครับนักเรียนขั้นที่2ก็คือหาหรมและครนวงเล็บว่าทำต่างกันหารเรารู้แล้วคำว่าหารเลขมันจะต้องทำไมลดลงถ้าคูณเลขมันจะต้องมากขึ้นถูกไหมดังนั้นถ้าเป็นหรมนะครับจำไว้หรมเนี่ยหลังจากเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วทั้งหรมกับครนเนี่ยเราจะมาเขียนเรียงแบบนี้12คือ2คูณ2คูณ3 20คือ2คูณ2คูณ5เขียนเหมือนกันทั้งหรมทั้งครนเลยแต่วิธีที่ต่างกันก็คือการจะเลือกตัวเลขมาใช้นั่นเองเพราะเรารู้แล้วว่าหรมค่ามันจะน้อยกว่าดังนั้นตัวเลขที่เลือกจะเอาแค่ตัวที่ซ้ำกันเอาแค่ซ้ำทุกตัวถ้ามีเลขอยู่100ตัวเลขตัวนั้นก็จะต้องมีทั้ง100ตัวเลยอันนี้มีเลขอยู่2ตัวคือ12กับ20เลข2บนมีล่างก็มีนี่เรียกว่าซ้ำทุกตัวบนมีล่างก็มีซ้ำทุกตัวบนมีล่างไม่มีตัดทิ้งล่างมีบนไม่มีตัดทิ้งดังนั้นหรมของ12กับ20ก็คือเอาตัวแทนแต่ละกลุ่มนะครับนักเรียนมาคูณกันตัวแทนกลุ่มแรกคือเลข2ตัวแทนกลุ่ม2คือเลข2คูณกันเป็น4นั่นเองหรมของ12กับ20คือเลข4โอเคนะ ส่วนครนนะครับเรียนครนเรารู้แล้วว่าเลขมันจะต้องมากขึ้นดังนั้นครนจะดู ซ้ำ ทุกตัว เสร็จแล้ววงไว้เสร็จแล้วไปดู ซ้ำบางตัว วงไว้แล้วสุดท้ายก็ไปดู ไม่ซ้ำเลย ไม่ซ้ำเลย อย่างอันที่ให้โจทย์เรามานะครับนักเรียนซ้ำทุกตัวคือเลขอะไรบ้าง บนมี2ล่างมี2นี่ไงบนมี2ล่างมี2ซ้ำบางตัว ไม่มีเนาะ ไม่ซ้ำใครเลยก็มี3กับ5เสร็จแล้วเอาตัวแทนแต่ละกลุ่มมาคูณกันกลุ่มแรกคือเลข2กลุ่ม2คือเลข2กลุ่ม3คือเลข3และกลุ่ม4คือเลข5เอาทุกตัวมาคูณกัน2 2 4 4 3 12 12 5 60ดังนั้นครน ของ12กับ20ก็คือ60นั่นเองโอเคนะหรมซ้ำทุกตัวครน ดูซ้ำทุกตัวซ้ำบางตัวไม่ซ้ำเลยและเอาตัวแทนมาโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งน่าจะเข้าใจมากขึ้น12กับ30 12 24แล้วก็36 3จำนวนนะขั้นที่1รู้แล้วทำเหมือนกันถูกไหม เขียนเลย ขั้น1ทำเหมือนกันขั้น1คือการแยกตัวประกอบใช่ไหม12คือ เลขคู่เนาะ2กับ6 6เลขคู่2อยู่แล้ว2กับ3ได้6 2คูณ3ได้6 2คูณ6ได้12โอเคนะครับอันนี้คือวิธีเช็คคำตอบ12ก็คือ2คูณ2คูณ3นั่นเอง24ล่ะ เลขคู่อยู่ดีใช่ไหม2 2คูณกับอะไรได้24ถ้าไม่รู้นะครับนักเรียนลองเอา2ไปหาร24ดู2 1 2 2 2 4แสดงว่า2คู่กับ12แล้วจะได้24 12ก็ยังเป็นเลขคู่อยู่ดี2ใช่ไหม2กับอะไร6ใช่ไหมครับ6ก็เป็นเลขคู่ก็2กับ3ได้เลย วงตัวจำนวนเฉพาะไว้ และเลขสุดท้าย36เลขคู่อยู่ดีใช่ไหมหรือจะใช้เลข3ก็ได้3 1 3 3 2 6 12เลขคู่ก็2กับ6 6ก็คือ2กับ3เท่านี้นะ24คือ2คูณ2คูณ2คูณ3 36คือ2คูณ2คูณ3คูณ3เสร็จแล้วขั้นหรมกับครนเรารู้แล้วหรมครนหาต่างกัน